ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลน้ำว้าเผอิญพี่ต้องบินด่วนไปต่างจังหวัดอ่ะพี่อยากให้แกเฝ้าบ้านให้หน่อยอีกสักพักหนึ่งเลยกว่าจะกลับมา
เอ้า แล้วแฟนพี่อ่ะไม่อยู่เหรอ
ก็แฟนพี่ไปต่างจังหวัดอ่ะตอนนี้ติดต่อไม่ค่อยได้เลยพี่วานหน่อยนะน้ำว้ากุญแจก็แอบไว้อยู่หน้าประตูบ้านอ่ะแกนอนข้างล่างก็ได้เดี๋ยวพี่ต้องรีบไปแล้วอ่ะบาย
เอ้าเดี๋ยวดิพี่ อะไรวะ บ้านก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแฮะ แต่มันจะน่ากลัวตอนที่อยู่คนเดียวนั่นแหละ เอ้า ประตูไม่ได้ล็อก ที่ต้องรีบขนาดไหนเนี่ยถึงลืมล็อกประตูก็ออกจากบ้านน่ะ ขออนุญาตนะคะ โอ้โหแล้วทำไมไม่มาช่วยกันวะ โอ้ยเล่นแบบนี้ไม่ต้องเล่นหรอกคุณนะ เออตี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 ไปเลยตีป้อมไปเลย เฮ้ย เสียงใครวะ หรือว่าผีหลอกอ่ะ อย่ามาหลอกกันนะกลัวแล้ว พี่บีมนะพี่บีมบ้านหลังนี้มีผีแล้วจะหลอกให้มาอยู่อีก จะให้เจอนะฉันด่าแน่ แล้ว ฉันจะอาบน้ำยังไงดีวะ โอเค ใจเย็นๆไม่มีอะไร เราคิดไปเอง อุ้ยแต่ว่าที่ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า เดี๋ยวดึกแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ อุ้ยแพ้แล้วเนี่ย ไหนดูสิว่าช่องวาดฝันมีหนังสั้นอะไรดูบ้าง โห หนังดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทำไมวิวไม่ขึ้นเลยวะ อุ้ย ไม่หิวเลยตอนนี้วะเนี่ย กี่โมงแล้วอะ ไปดูดีกว่าว่าตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง หาดูสิ มีอะไรกินบ้างนะ ไอ้ผีบ้ามาหลอกอะไรตอนนี้วะคนยิ่งหิวหิวอยู่หลอกแบบนี้นะขอแช่งไม่ให้ผุดให้เกิดเลยไอ้ผีบ้า บ้านก็น่าอยู่นะไม่น่าเฮี้ยนขนาดนี้เลย อ่ะคุณคะคุณพอจะรู้ไหมคะว่าบ้านหลังเนี้ย มีอะไรหรือเปล่าคะ
บ้านหลังนี้เหรอคะ ขนาดฉันยังไม่ได้พูด ฉันยังขนลุกเลยค่ะ
ผีเหรอคะ
ปวดขี้ค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะขอตัวกันนะคะ
โอ๊ย ไม่ได้อะไรเลย
ออกไป ออกไปเลย
โอ้โหนี่ขนาดเช้าตัวยังกล้าหลอกกันขนาดนี้เลยเหรอได้ในเมื่ออยู่กันดีๆไม่ได้นะต้องเจอฉันหน่อย อยู่ไม่ได้ด้วยสุขก็ต้องพึ่งบารมีถ้าอยู่กันไม่ได้ด้วยดีเนี่ยก็ต้องพึ่งพระเครื่อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอ้โห นี่ขนาดเอาพระเครื่องมาไว้ที่บ้านยังจะกล้าหลอกกันอีกเหรอ ได้ เดี๋ยวฉันขึ้นไปดูเอง เจอดีแน่ไอ้ผีบ้า โอ้โห นี่ เปิดไฟไว้ทั้งคืนเลยเหรอ นี่ก็เปลืองค่าไฟตายดิอีผีบ้านี่ มา ฮันน่าชื่อ เจ๊ จ้า
โอ้ยโอ้ยหัวใจจะวาย คนเหรอวะเนี่ย โอ้ยมันเด้อขวัญเอ้ยตกใจหมดเลย เอาไงต่อดีวะเนี่ย เอ้า ตื่นแล้วเหรอ
นี่ฉัน อยู่บนสวรรค์แล้วเหรอ
จะบ้าหรือไง ไม่ใช่เนี่ยห้องรุ่นพี่ของผมเองอะ
อ๋อ เฮ้ย
เอ้ย
คุณทำไม่ดีไม่ได้ใช่ปะเนี่ย
เอ้ยคุณ ไม่ใช่ใจเย็นก่อนนะ คือ คุณตกใจผมอะคุณก็เลยเป็นลมเองอะ
แล้ว คุณอยู่บ้านหลังนี้มาตลอดเลยเหรอ
ก็ ใช่อะ
ฉันก็นึกว่าคุณเป็นผีสิ แล้วนี่คุณมาทำอะไรที่ห้องนอนพี่สาวฉันที่บอกนะว่าเป็นโจรอะ
เอ้ย ไม่ใช่คุณ รุ่นพี่ที่รู้จักกับผมอะแกให้ผมมาเฝ้าบ้านให้อะ อ่ะถ้าคุณไม่เชื่อนะ คือมันเป็นแบบนี้ ใครโทรมาวะ ว่าไงครับพี่ชาย แหม นานๆนะก็จะโทรมาเนี่ย
ไอ้อาร์ต พี่รบกวนเองไปเฝ้าบ้านให้หน่อย พอดีพี่ต้องไปเข้าค่ายต่างจังหวัดอ่ะอีกสักพักเลยกว่าจะกลับ
โอ้พี่ผมไม่ว่างอ่ะ พอดีช่วงนี้ยิ่งร้อนตังอยู่อ่ะกำลังหางานทำอ่ะ
5,000ฉันจ้างแกไปเฝ้าบ้านให้ฉันโอเคไหม เข้าไปได้เลยบ้านไม่ได้ล็อก แกขึ้นไปนอนชั้นสองได้เลย มีคอมอะไรของฉันเผื่อแกจะเล่นเกม
ได้ครับพี่ชาย จัดไปครับ <laughs> อ้าว ตัดสายเฉยเลย อะไรจะรีบขนาดนั้นวะเนี่ย5,000เล่นคอมทั้งวันชิวๆ <laughs> บ้านก็ไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่ฮะ เงิน5,000เล่นเกมทั้งวัน <laughs> เป็นใครจะไม่อยากได้วะ ดีนะฉันซื้อขนมมาเตรียมพร้อมไว้แล้ว อยู่บนบ้านกันยาวๆเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย โอ้ยไม่ไหวแล้ว ช่วยฉันด้วย โอ้ยช่วยฉันหน่อยโอ้ย โอ้ย แพ้เลย เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่อีกรอบ แพ้เลยไม่มีใครมาช่วยเลยอะ โธ่ รอบนี้ชนะนะเว้ยไม่งั้นนอนไม่หลับแน่ว่ะ อ่ะมาเริ่มใหม่อีกรอบ รอบนี้ชนะนะเว้ยไม่งั้นนอนไม่หลับแน่ว่ะ เออมา เอาเลย พี่ทศ บ้านหลังนี้มีผีก็ไม่บอกกันวะนี่หลอกกันมาโดนหลอกแล้ววะเนี่ย รีบกลับมานะ ฉันจะด่าให้หูหลุดไปข้างหนึ่งเลย ออกไป ออกไปเลย เล่นกากมากเลยอ่ะ พาฉันแพ้5 เกมติดแล้วเนี่ย โอ้ยโถ่ หิวข้าวจังเลยฮะ นี่ฉันก็อยู่บ้านคนเดียวจริงๆนี่หว่า ชัดเจนเลย ผีแน่นอน เฮ้ย
ฉันก็นึกว่าคุณเป็นผีมาตลอดซะอีก
ไม่ใช่ นี่คุณ ผมมีอะไรมาให้ดู ผมไม่แน่ใจว่าใช่คุณหรือเปล่าวันนั้นคุณมายืนทำอะไรหน้าบ้านอะ